สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับส่วนประกอบของ Linux Operating System ว่ามีส่วนประกอบพื้นฐานอะไรบ้างนะครับ ตัว Bootloader นะครับก็เป็นซอฟต์แวร์นะครับที่ใช้สำหรับการจัดการเรื่องของการ boot ของตัวคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับ User ก็คือหน้าจอที่แสดงขึ้นมาช่วงที่กำลัง boot หรือว่าเริ่มต้นเข้าสู่ระบบปฏิบัติการ ส่วนประกอบที่ 2 ก็คือเรียกว่า Linux Kernel นะครับก็เป็นตัวที่เปรียบเสมือนกับคำสั่งต่างๆของ Linux ก็คือเป็นส่วนที่คอยทำหน้าที่จัดการทรัพยากรต่างๆไม่ว่าจะเป็น CPU Memory อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เป็น layer ต่ำสุดที่อยู่ใกล้กับตัว OS ส่วนประกอบตัวที่ 3 ครับก็คือ Daemon นะครับก็เป็นส่วนที่อยู่ในการทำงานเบื้องหลังหรือว่า Background Service เริ่มทำงานตั้งแต่ระหว่างที่ boot แล้วก็เริ่มล็อกอินเข้าสู่ระบบ ส่วนที่ 4 ครับก็คือเรื่องของ Shell นะครับก็จะเป็นคำสั่งที่เป็นการทำงานที่จะทำให้เราสามารถที่จะควบคุมแล้วก็ทำงานผ่านทางตัว Linux ได้ยกอย่างเช่นการใช้ command ต่างๆ ในการใช้ command line นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบที่โดดเด่นของตัว Linux นะครับ เป็น command ต่างๆ ที่ใช้ในการจัดการระบบนะครับ ส่วนต่อมาก็คือในเรื่องของ Graphic Server ก็เป็นส่วนที่ช่วยเพิ่มเติมการแสดงผลในเรื่องของกราฟิกนะครับบนตัวมอนิเตอร์ส่วนที่ 6 ก็จะเป็นเรื่องของ Desktop Environment ก็คือส่วนที่ User เข้าใช้งานก็มีให้เลือกอยู่ในตัวหลาย ๆ แอปพลิเคชันนะครับนำมารวมกัน ไม่ว่าจะเป็น Manager Configuration Tool Web Browser หรือว่าเกมนะครับที่ติดตั้งลงบนตัว Linux ได้ก็จะจัดเป็น Desktop Environment และส่วนสุดท้ายครับก็คือแอปพลิเคชันนะครับ ตัว Linux ก็จะมีซอฟต์แวร์ต่าง ๆ เพิ่มเติมขึ้นมามากมายในปัจจุบันเพื่อที่จะใช้ในการทำงานให้มีความสามารถเหมือนกับตัว Windows ได้นะครับ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ก็จะติดตั้งมาให้กับ Linux หรือว่าสามารถที่จะดาวน์โหลดเข้ามาติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นส่วนเสริมของตัวระบบปฏิบัติการสำหรับคลิปนี้ Linux Operating System ประกอบไปด้วย Bootloader Kernel Daemon Shell Graphic Server Desktop Environment แล้วก็ Application ก็ขอจบลงไปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ